สวัสดีครับผมแม่พี่น้องเป็นลมรหัสแพง เอฟ ซี นะครับสุขุมสุคนอยู่ต่างประเทศในประเทศพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับ ตอนเที่ยงๆพี่น้อง สีขาวห้ากันแล้วเฮ็ดเวียกห้ากันแล้วครับ กินมาม่าพี่น้อง มาม่า ต้มมาม่า ต้มบ่หลายดอก ต้มนิดๆหน่อยๆ พอดีกินพี่น้อง อืมแซ่บ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวบ้านโพนพากินอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อนะครับฝากโฆษณาไว้เอง อย่าข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากโฆษณาไว้นำ มาพี่น้องมานะครับมากินน้ำกัน กินมาม่าตอนเที่ยงๆกินแล้วก็ เป็นเบียกต่อพี่น้อง ลงไปดำน้ำแหละ ดำน้ำท่านแล้ว ยุคนี้ครับ กินประหยัด หาเงินบ่ได้ต้องกินแบบนี้ครับ ยุคเศรษฐกิจตกต่ำ ต้องกินไปแบบนี้พี่น้อง กินเพื่อประทังชีวิต บ่ค่อยลงคลิปตอนเนื่อง บ่มีเวลาครับแล้วก็บ่มีคอนเทนต์จะเฮ็ดหยัง สองปีกว่าพี่น้อง YouTube ก็เฮ็ดมาสองปีกว่า ยังบ่ทันได้เงินได้เงินอยู่ ลงคลิปแต่ละคลิปบ่ถึงร้อย ยอดวิวบ่ถึงร้อยพี่น้อง เป็นเพราะว่า ต้องบางคนมากินกับบ่มีทีมงานครับ บ่มีทีมงานแล้วก็บ่มีนางเอก หานางเอกบ่มี แล้วก็ทีมงานก็บ่มีตากล้องก็บ่มีพี่น้อง สิ่งทุกอย่างเฮ็ดเองหมดครับบ่ว่าจะเป็นตัดต่อบ่ว่าจะเป็นถ่าย ถ่ายคลิปนะครับผม แล้วกล้องเองนะครับ เฮ็ดเองหมดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง บ่มีตากล้องแล้วก็บ่มีทีมงานนะครับ ช่วยๆสนับสนุนให้เด้อพี่น้องเด้อ กับเบิดโทรศัพท์ไปหาเครื่องเลยพี่น้องยังทันได้เงินเดือนอยู่ ยังทันได้เงินอยู่พี่น้อง โทรศัพท์เบิดไปหาเครื่องละ ยอดซับก็บ่ขึ้น ยอดซับยอดวิว ยอดเหรียญตกมาทุกอย่างพี่น้อง บ่ขึ้นเด้อ บางเทื่อบางที่มันก็ท้อ เงียบหลาย หมู่บ่ค่อยพร้อมๆกันนะครับ อาจจะเป็นว่า เราเป็นคนไทยมั้ง คนไทยก็เลยบ่เบิ่งนำกัน นะครับคนไทยก็เลยบ่ค่อยเบิ่ง แต่เป็นคนต่างประเทศนะครับ คนไทยจะ support ดีนะครับ ตอนนี้เป็นคนไทยคือกัน ความตั้งใจว่า ไปเฮ็ด YouTube พอได้มีเงินมีทำจักเล็กจักน้อย พอได้จุนเจือ แฮ่งไปหน้าพี่น้อง ในเมื่อมันบ่ได้ครับบ่ได้เราก็ต้องลงทุน ลงไปลงทุนมาหมดทุนหมด โทรศัพท์ มันไปหาเครื่องอะ ยังพันได้ ยังพันได้เงินอยู่พี่น้อง เงินได้เพิ่นอีก คือมาช่วงนี้แบบ เศรษฐกิจแห้งบ่ดีพอ รายได้ก็บ่มีบัด อาชีพ ขายของพี่น้องค้าขาย นิดๆหน่อยๆพอได้อยู่ได้กิน แต่เมื่อมันขายบ่ได้บัด มีแต่เจ๊งกับเจ๊งพี่น้องเฮ็ดหยังลงไปก็เจ๊ง เฮ็ดหยังลงไปก็ขาดทุนหมดทุกอย่าง เพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ดี ขายหยังก็ขาดทุน ลงทุนขาย เฮ็ดน้อยก็ขาดทุนน้อยเฮ็ดหลายก็ขาดทุนหลายครับเพราะว่าค้าขาย บ่เคยได้กำไรนะ แต่กี้ นะครับ ก่อนเจ็ดแปดปี มีเงินพี่น้อง มีเงิน แต่ก็พอได้อยู่ได้กินแต่ก็มีเงินใช้นำ พอมาเจ็ดแปดปีขึ้นหลัง มีแต่ขาดทุน เป็นหยังก็ขาดทุน เป็นหยังก็บ่ได้ เป็นหมดหมดทุกอย่างพี่น้อง บ่เหลือหยังนะ เหมือนไร่เหมือนนาเหมือนหัวเหมือนสวนครับขาย ตอนนี้รถก็สิถูกยึด แต่ยึดไปแล้วก็บ่มีส่วนต่างกับใครอยู่พี่น้องยึดแล้วก็แล้วเลย แต่นี่ยึดไปก็ต้องมาฟ้องส่วนต่างอีก ไฟแนนซ์ต้องมาไล่บี้ส่วนต่าง ยากอีก แต่กี้น่ะยึดไปแล้วก็แล้วเลยครับ กฎหมายตัวใหม่กฎหมายใหม่ใหม่มา ยึดแล้วก็ต้องมาฟ้องส่วนต่างอีก น่าพี่น้อง หากินฝืดครับ ค้าขายมันขายบ่ได้แล้วก็คือจบโลด บ่ดีครับเศรษฐกิจ ย่ำแย่ดีพี่น้อง จะเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย นะครับ จนปัญญา อ่ะ จังไดก็แล้วแต่พี่น้องจมก็ได้แต่จมมันละนะครับบ่มีหยังดีขึ้นดอกพี่น้องเนาะ นะครับ ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสุขภาพคลิปต่อไป แต่ว่า ย้ำนักย้ำหนาพี่น้อง อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่นะครับเบิ่งโฆษณามันจบเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับเพื่อ ซอยค่าน้ำค่าไฟพี่น้องเนาะนะครับ เพื่อ support นะครับให้มีแรงบันดาลใจให้คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมกะโฆษณาแหละนะครับ คือสปอนเซอร์หลักเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บอยู่เจ็บกินนัวร่ำรวยสุขสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องคลิปหน้าพบกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ